ครับวันนี้มา <coughs> ทดลองใช้เครื่องวัดแรงดัน ดูนะครับ ก็เป็นรุ่น HEM 7156A นะครับ นี่ครับ ก็ควรมีไว้ประจำบ้านนะครับ รุ่น 7156A เนี่ยมันก็จะมีข้อดีกว่ารุ่น 7120 7121 ตรงที่ตรงสายรัดตรงนี้นะครับเนี่ย มันสามารถที่จะรัดได้ วัดได้รอบแขนไม่จำเป็นต้องให้มันตรงตำแหน่งเหมือนกับ รุ่นเก่านะครับรุ่นเก่าคือเขาจะต้องใส่ให้ตรงตามจุดที่เขาต้องการนะครับอันนี้คือเราสามารถใส่ได้ วัดได้รอบแขนนะครับไม่ต้องกังวลเรื่องของการ ใส่สายวัดรอบแขนนะครับ ก็จะแพงกว่ารุ่น 7120 อยู่ ประมาณสัก 500-600 ครับก็รุ่นนี้ประมาณสัก 1,900 7156A นี่ครับ ควรจะใช้รุ่นนี้ดีกว่าเพื่อสะดวกในการวัดเราไม่ต้องไป กังวลเรื่องของการรัดสายนะครับ โอเค <coughs> ส่วนระยะห่าง 1-2 เซนจากข้อพับตรงนี้ก็ยังต้องจำเป็นนะครับเพื่อที่เรียกว่า เลือดการไหลเวียนของโลหิตมันจะได้สะดวก แล้วก็ท่านั่งนะครับท่านั่งก็ควรจะเป็นท่าลักษณะนี้นะครับเนี่ย ตรงจุดที่วัดกับระดับหัวใจควรจะใกล้เคียงกันนั่งสบายๆตามรูปนี้นะครับ ถึงจะ ดีกว่าแล้วก็ ข้อกังวลในเรื่องของ เนี่ยไม่ควรดื่มพวกแอลกอฮอล์ อาบน้ำวิ่งออกกำลังกายหรือทานอาหารทานกาแฟดูดบุหรี่นะครับยกวนเว้นอย่างน้อยสัก30 นาทีนะครับเพื่อความ แม่นยำและสามารถใช้ทั้งอะแดปเตอร์แล้วก็ แบตเตอรี่นะครับ ถ้าเราไปข้างนอกเราไม่มีอะแดปเตอร์เรามีแต่แบตเตอรี่เครื่องก็ automatic ให้ปกตินะครับ โอเค ไม่มีอะไรเดี๋ยวลองวัดดู เสียบอะแดปเตอร์นะครับ จะได้ประหยัดแบตเตอรี่ครับ น้ำหนักเครื่องก็ โอเคอยู่ ก็รัดให้รอบนะครับก็ห่างประมาณสักนี่ครับตรงข้อพับตรงนี้ ประมาณสัก 1-2 เซนนะครับ ก็เปิดเครื่องนะครับ หลังจากที่เราตั้งเวลาเราจะตั้งไม่ตั้งก็คือแค่เป็นเครื่องบันทึก เก็บไว้เฉยๆนะครับ เครื่องมันก็จะออโต้ปั๊มอากาศเข้าไปเองนะครับ ก็รอนะครับ ถ้ามันเป็นตัวเลขที่ มันไม่ค่อยถูกต้องเราควรวัดอย่างน้อย3ครั้งนะครับเพื่อ หาค่าเฉลี่ย อย่างนี้ครับ อย่างนี้ถ้าเกิดว่าแรงดันความดันสูงมันจะขึ้นเตือนตรงจุดนี้ครับเห็นไหมครับ นี่ครับ มันเตือนสูง อันนี้เราอาจจะขยับไปยื่นหรือว่าเดินขึ้นบันได ก็สัก10 นาที เราวัดภายใน10 นาทีก็วัดอีกสักรอบ อย่างน้อย3รอบนะครับภายใน10 นาทีเพื่อจะหาค่าเฉลี่ย ถ้า เราไม่ได้อยู่นิ่งๆนะครับ เห็นไหม เริ่มลดมาหน่อยแล้ว อันนี้เรากดดู Memory ได้นะครับ เนี่ย ว่าครั้งก่อนเราเท่าไหร่เนี่ยครับ อันนี้คือครั้งที่แล้วนะครับเนี่ยที่เราวัดเมื่อสักครู่143เนี่ย ที่วัดเมื่อกี้นี่คือ108 130 Memory ที่87ในครั้งที่แล้วนะครับเราสามารถไล่ดูย้อนดูได้นะครับ เห็นไหม อันนี้คือ121ไม่วัดช่วงเมื่อเช้านะครับ สำหรับผู้ที่อายุ เยอะแล้วควรจะมีประจำบ้านนะครับนี่ครับ อันนี้ก็118เพื่อที่ว่าเราจะคอยมอนิเตอร์อยู่ตลอดเวลาเพราะว่าถ้าปล่อยให้ความดันสูงขึ้นไปโดยที่เราไม่มอนิเตอร์เนี่ย เสี่ยงต่ออันตรายนะครับ อัมพฤกษ์อัมพาตเส้นเลือดสมองแตก หรืออวัยวะภายในนะครับ สมควรที่จะมีประจำบ้านนะครับวัดประจำนะครับ ก็ถ้าต่ำกว่า135ก็คือปกติสำหรับอายุประมาณนี้นะครับ ก็แล้วแต่ช่วงอายุลองศึกษาดูนะครับ แต่เครื่องเนี่ยมันจะมีบอกว่า High Low จะขึ้นเตือนให้นะครับ เดี๋ยวผมลองวัดอีกทีนึงเมื่อกี้นี้เรามูฟเราเพิ่งย้ายมาจากชั้นล่างมาชั้นบน กดอีกทีนึงมันจะดับ เหมือน stop คือปิดเครื่องนะครับ กดอีกทีก็สตาร์ทขึ้นมาใหม่ ก็ค่อนข้างจะใช้ง่ายและสะดวกนะครับ ราคาก็สมเหตุสมผล ในช่วงประมาณสัก 2,000 ผมว่ากำลังดีนะครับราคานี้ ต่ำกว่านี้มันก็อาจจะไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าเราต้องการความเที่ยงตรงในการวัดนะครับ ควรหายี่ห้อที่ค่อนข้างจะไว้ใจได้สักนิดหนึ่ง นะครับ ก็ยังค่อนข้างสูงอยู่143เพราะว่า เมื่อกี้สักครู่ผมยังทานอาหารมานะครับก่อนขึ้นมาอัดคลิป แต่ช่วงเช้าที่วัดได้ก็ประมาณสัก121 122นะครับเมื่อกี้สักครู่ผมก็กินอาหารกินกาแฟ นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ ถ้าขึ้นไปถึง160 180เนี่ยต้องไปพบแพทย์นะครับอย่างนี้ก็คอยมอนิเตอร์คอยระวังนะครับ ไม่มั่นใจก็วัดซ้ำได้นะครับ ควรจะอยู่เฉยๆนะครับ ถ้าเรามุฟไปมุฟมาเดินไปเดินมาเนี่ยก็ทำให้ความดันขึ้นได้ อย่างน้อยสัก30นาที15นาทีครับ ก่อนจะวัดต้องควรจะ ร่างกายควรนั่งนิ่งๆสักพักหนึ่ง ก็อยู่ในช่วงที่ ต่ำกว่า135ถึงว่าโอเคนะครับนี่ครับ เมื่อสักครู่เนี่ยผมยังมีมูฟขยับกล้อง ลุกไปลุกมานะครับก็ยังอยู่ในช่วง140พอดีคุณหมอเขาแนะนำมานะครับช่วงครั้งก่อนผมบอกว่า ความดันรู้สึกมันค่อนข้างสูงเขาก็เลยคุณหมอแนะนำว่าควรหาเครื่อง วัดความดันประจำบ้านเอาไว้วัดนะครับ นี่ครับ ก็เลยจัดหามา1เครื่องนะครับยี่ห้อนี้ก็ ค่อนข้างจะไว้ใจได้นะครับ ก็เป็น มาจาก Made in เนี่ยเวียดนามนะครับ ตรงนี้ก็ มีแถมถ่านมาให้4ก้อนนะครับของดูตาเซล ตัวแขนวัดก็ ตัวนี้ใช้ง่ายนะครับเราสามารถที่จะทำงานมือเดียวได้ นี่ก็เป็นของเนี่ย Made in เวียดนามเหมือนกันครับ ผมว่ายี่ห้อนี้ก็ โอเคนะครับ รับประกัน5ปีลองจัดหาดูนะครับ ถ้า 1,900 เนี่ยผมก็กำลังดี 1,000 กว่าบาทก็มีแต่ว่ามันเป็นรุ่น7 HEM 71 20121 ซึ่ง เรื่องเป็นปัญหาเรื่องสายวัดที่ว่าเราต้องใส่ให้มันตรงจุดมาร์กตรงแขนนะครับ ควรเพิ่มราคาอีกสักนิดนึงเป็นรุ่นนี้ดีกว่าผมว่าโอเคครับ รับประกัน5ปี โอเคครับ